せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ、自分だけに。
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจ่ายเกม Attack on Titan นะครับ เกมนี้เลย
ทุกคู่ครับต้องบอก
เกมนี้นะครับ
มันแน่นอนนะฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บอืม
เกินไว้แล้วนะฮะว่าเธอกลับมาแล้วครับซูวิล่าซอนเดลครับจากประเทศสวีเดน
โอเค
เจอฟ้าสีทอง
นี่นะครับ
อึ่งครับจาก
เกมนี้ผมเพิ่งแจกไปนะครับสองเกมนี้ผมเพิ่งแจกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้ครับ
การค้าครับนักชกจากสงขลาครับเจอกับทิวมิววินจากประเทศเมียนมาและคู่หกครับดาว
ตารางลงคลิปผมบอกไปแล้วนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ผมจะเล่นแบบเอเชียแล้วกันนะครับ เอาครับตอนนี้เราก็หาห้องได้สักทีนะครับ อ่าเราจะจอยห้องนี้นะครับ join room เดี๋ยวจอยแป๊บหนึ่งนะครับ join room join room เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ what โอเคนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ได้แจกอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแค่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแค่แป๊บเดียวนะครับ โอเค แค่นี้แล้วกัน อาจิ๊บสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย